พ่อหลุยเห็นใน TikTok เนี่ยมันมี hack อันหนึ่งเกี่ยวกับไอติมกับเครื่องดื่มของแม็กเนี่ยถ้าเกิดเราถือไม่ไหวสี่อันเนี่ยมันซ้อนกันมันติดกันได้นะครับ
แก้วเขาอะอาจจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ได้เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Life of Bow นะคะฝากทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ
ได้ครับ วันนี้พ่อหลุยใส่หมวกเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้หวีไม่ได้ใส่เจลนะครับ ปกติเนี่ยผมพ่อหลุยเนี่ยมันจะสั้นนะครับ แต่ไม่ได้ตัดผมเพราะตอนนี้โควิดระบาดค่อนข้างที่จะเยอะในกรุงเทพ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บ้านนะฮะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตช่องให้ฟังนิดนึง คือตอนนี้เราก็มีคนตัดต่ออยู่สองคน ซึ่งทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็กองถ่ายเนี่ยตอนนี้ปิดไปชั่วคราวนะฮะ กองถ่ายที่เป็นสตูดิโอแล้วก็ปิด การถ่ายทำในโรงเรียนหรือมหาลัยที่น้องๆชอบดูเนี่ยเป็นรายการดาก้าไปโรงเรียนเนี่ยนี่คือรายการป หกทับหนึ่งแต่ดาก้าก็ไม่ได้อยู่ป หกนะเขาอยู่ม หนึ่งละ แล้วก็ตุยอับดุลฮาริสเนี่ยตุยกับอับดุลฮาริสนี่อยู่ปอะไรนะ
ตุยกับอับดุลอยู่มหนึ่งค่ะ
ตุยกับอับดุลอยู่ม หนึ่งกำลังขึ้นม
ค่ะ
สอง
ค่ะ
แล้วก็ฮาริสเนี่ยอยู่ป หกนะฮะ
ปห้า
ป ห้าเขาเป็นน้องนะครับฮาริสเป็นน้อง
ค่ะ
แล้วก็แก้มกับขวัญเนี่ยก็ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะตั้งแต่เราเลิกถ่ายที่โรงเรียนตอนช่วงโควิดระบาดเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ยเราสัญญาว่าจะกลับมาถ่ายรายการที่โรงเรียนของดาก้าที่น้องๆชอบดูทุกคนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตุยอับดุลฮาริสแก้มขวัญเนี่ยก็จะกลับมาถ่ายกับพวกเราสักวันหนึ่งตอนที่โควิดดีขึ้น แต่ตอนนี้ที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับระหว่างนี้ครับ
เป็นกำลังใจทุกคนเนาะก็คิดว่ากระทบกับทุกคนแหละเนาะเราเองก็ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าทุกอย่างเราก็ต้องรักษาสุขภาพทั้งกายและใจก็ต้องสู้กับมันไปเนาะ
ใช่ แล้วก็ดาก้าเนี่ยเขาก็เรียนที่บ้านตอนนี้ปิดเทอมนะฮะการปิดเทอมของโรงเรียนอินเตอร์ที่เมืองไทยโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันจะไม่ตรงกับโรงเรียนไทย คือโรงเรียนไทยเนี่ยจะเปิดเทอมประมาณพฤษภามิถุนาของทุกปีใช่ไหมโรงเรียนนานาชาติเนี่ยหรือเด็กอินเตอร์เนี่ยเขาจะปิดมิถุนาถึงสิงหานะครับแล้วหลังจากสิงหาเนี่ยดาก้าเขาก็ต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนนะครับขึ้นม หนึ่ง แต่ว่าดูสถานการณ์เนี่ยดาก้าเนี่ยน่าจะเรียนจากที่บ้านออนไลน์เรียนจากคอมเนี่ยอีกสักถึงประมาณครึ่งปีหรือปีนึงครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดนะฮะนอกจากมาอัปเดตช่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะสั่งไอติมให้ดาก้ากับแม่โบกินจากแม็กใช่ไหมครับแต่พ่อหลุยเห็นใน
ออนไลน์ยาว
TikTok เนี่ยมันมี hack อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูหลังจากเนี้ยว่า hack เกี่ยวกับไอติมกับเครื่องดื่มของแม็กเนี่ยมันจะทำอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่า คือการซ้อนถ้วย สมมุติว่าเรามี ถ้วยไอติมเนี่ยสองอัน แล้วก็มีถ้วยเครื่องดื่มสองอันเนี่ยถ้าเกิดเราถือไม่ไหวสี่อันเนี่ยมันซ้อนกันมันติดกันได้นะครับทำให้ถือง่ายมันเป็น hack ที่พ่อหลุยดูใน TikTok กับ YouTube นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าไอติม McFlurry กับตัวน้ำอ่ะมันจะต่อกันติดหรือเปล่าของ Mac นะครับเดี๋ยวเปิดดูนะครับ
When McDonald's gives you four drinks and you can't carry them all yourself, just know the McFlurries stick to the top.
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อหลุยจะลองกดสั่งในแอปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้แม็กมาส่งเนี่ย จริงๆบ้านพ่อหลุยเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแม็กเลยเดินไปก็ได้ ตอนนี้เขาไม่อยากให้ออกนอกบ้าน เดี๋ยวพ่อหลุยก็จะสั่งให้มอเตอร์ไซค์มาส่งไอติมกับเครื่องดื่มจากแม็กให้แม่โบพ่อหลุยกับดาก้านะครับ เดี๋ยวเขามาคอยดูนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวดาก้าเขาก็จะออกมาด้วย เดี๋ยวดูนะครับว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า อ่าสั่งมาแล้วอ่ะแม่โบมานั่งด้วยก็ได้ ดูแล้วเนี่ยแก้วเนี่ยไม่เหมือนใน TikTok เลยอ่ะ แก้วของ McFlurry เนี่ยสั่งมาแล้วเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เอง้เร็วมาก
นะคะ โอ
ใช่มันปิดใช่ไหมดาก้าเขาเป็นห่วงวะเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ปิดฝามาจะไม่กล้ากิน โอ้โห แต่นี่เป็นไอติม McFlurry ใช่ไหมครับ
และที่คะที่มันไม่เหมือนใน TikTok เพราะว่าแก้วไม่เหมือนกันใช่ไหม
กัน ใช่ใช่ แต่แก้วเนี้ยเหมือนนะ แก้วเหมือนกันทั่วโลกแต่ไม่ได้
โอ้ no
เมื่อกี้ดูใน TikTok อะไม่ได้ มันเหมือนแก้วซ้อนแก้วนะ แต่ถึงเป็นแก้วเนี้ยมันก็ซ้อนกันไม่ได้อยู่แล้วอะเฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ซ้อนไม่ได้นะครับ
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ มันจะต่อกันติดหรือเปล่า คือใน TikTok เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงขึ้นใช่ไหม
ดึงขึ้น
แต่ว่าเนี่ย
ติดเลยใช่ไหมมันล็อกกันพอดี
ใช่ มันล็อกกันพอดีอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันก็ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นมันก็หกดูไอติมอีกอันหนึ่งซินแม่โบ
เดี๋ยวนะคะมันไม่ได้เพราะทรงแก้วแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันที่อเมริกาแก้วไอ้ McFlurry มันเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย
อื
เมืองไทยเราทำไม่ทำไซส์ใหญ่
ม
อร่อยไหมดาก้าจะเอาไหน
อันนี้ครับ อันนี้ก็คือแบบเนี่ยตรงก้นของแก้วนี้มันไม่สามารถต่อกับตรงนี้ได้แต่ที่อเมริกาเนี่ยพ่อหลุยบอกว่าแก้วเขาอะอาจจะเป็นแบบนี้เลย
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มันก็เลยต่อกันติดเนาะตอนนี้เนี่ยดาก้าเขาจะแบบเอาทุกอย่างเข้าไมโครเวฟเนาะเพราะว่า
แต่ไอติมเอาแค่ไมโครเวฟไม่ได้
ใช่เพื่อความชัวร์นะคะว่าเราจะปลอดโรคนะคะอยากกินอันนี้อ่ะ
เอาโบอยากกิน McFlurry อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ทำไมโบชอบ McFlurry อ่ะ
ก็ไม่ได้ทานนานแล้วอ่ะ
มันมีโอรีโอรู้ป่ะ
ค่ะชอบกินโอริโอ
จริงๆไม่ค่อยได้ทานไอติมนานแล้วนะครับ
อืม
ตอนอยู่ที่ฮังการีเนี่ยกินบ่อย
ใช่ กำลังจะพูดเลยว่าถ้าจำไม่ผิดคือแบบทานครั้งล่าสุดตอนอยู่ที่ฮังการีเลยอ่ะ
What does this do? อือฮึ
อยู่ที่ฮังการีทานบ่อยทั้งนั้นที่ที่นู่นอ่ะอากาศเย็นนะแต่ว่าเราจะไปทานตอน summer
ใช่ใช่แต่มันจะมีปุ่มตรงเนี้ย
เนาะ
ถ้าเกิดน้องๆไม่รู้เนี่ย มันจะมีปุ่มๆตรงเนี้ยให้กดอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นเครื่องอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลอ่ะ เขาจะกด diet diet แปลว่าลดน้ำหนักนะฮะ มันจะมีที่กดตรงเนี้ย
อืม
เนี่ย
มี diet แล้วก็อื่น
ใช่ บางประเทศเขามีเบียร์ไง ในแมคโดนัลด์เขาเสิร์ฟเบียร์ด้วย
ๆล่ะคะ
อือฮึ
ใครเคยดูประวัติของคนที่ทำแฟรนไชส์แมคโดนัลด์คนแรก
เรครอก
ใช่สนุกมากเลยดูแล้วก็มีแรงบันดาลใจดีนะคะว่าคือกว่าเขาจะประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำแบบหลายเรื่องมากเขาก็ล้มเหลวมาตลอดเนาะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดคือเขาอะมาทำอันนี้แล้วประสบความสำเร็จตอนอายุห้าสิบสองด้วยซ้ำ ใช่ไหมคือเราเปิดให้ดาก้าดูเพราะดาก้าชอบทานแม็กเราก็เลยคิดว่าเออเรื่องเนี้ยน่าจะสนุกและเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะคะก็เลยเปิดดูด้วยกันสามคน
อืม พ่อหลุยชอบทานแม็กด้วย
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะใครอยากเห็นพ่อหลุยทำแฮกของอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกดไลค์เยอะๆนะคะ
แต่ช่วงนี้ต้องทำถ่ายอยู่ที่บ้านนะครับเพราะออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะล็อกดาวน์นะฮะแล้วก็คนที่จะอยู่บ้าน
ใช่ ใครอยากดูวิดีโออะไรนะคะที่เราทำอยู่ที่บ้านได้เนาะคอมเมนต์มาบอกนะคะรักษาสุขภาพนะคะขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยมีกำลังใจทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายดาก้ามีอะไรจะพูดไหม
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ
โอเคดาก้าคงจะอร่อยกับแม็กเฟอรี่มาก
ตื่นเช้าเราเข้ามานั่ง
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย